นี่คือล้วงเรื่องเล่าครับท่านผู้ชมฮะวันนี้เรากำลังจะเปิดกรุผ้าไทยโบราณ ที่มีตำนานความอาถรรพ์ ไปกับยอดนักสะสมผ้าไทยโบราณท่านหนึ่งฮะ ที่ท่านผู้นี้ใช้เวลาในการสะสมผ้าทั้งหมดกว่า 40 ปี โดยที่ทุกชิ้นมีเรื่องราวความลี้ลับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของชุด ที่เดินได้ เชื่อไหมครับ ชุดที่แสดงเจตนา ว่าอยากจะกลับบ้านเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปฟังจากปากของเจ้าของเรื่องและเจ้าของชุดครับคุณป้อม อัครเดชนาคบัลลังก์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จริงไหมที่ว่าชุดข้างหลังนี้มีชุด เป็นชุดที่มีเรื่องราวเสมือนหนึ่งมีชีวิต หรือเสมือนหนึ่งมีสิ่งลี้ลับ สิงสถิตอยู่
ครับ ส่วนมากพวกผืนผ้าเหล่านี้ในสมัยก่อนเนี่ยคนที่ทำหรือคนที่สวมใส่เนี่ยส่วนมากจะมีความผูกพันกับผืนผ้าเหล่านี้
เรากำลังพูดถึงสิ่งที่ไม่มีชีวิต
ครับ
แต่เสมือนหนึ่งว่าเป็นสิ่งที่มีจิตวิญญาณ
ครับ
ชุดไหนไม่ทราบที่บอกชุดเดินได้
ครับก็คือชุดนี้นะครับ
ชุดนี้เหรอครับ
ชุดนี้นะครับ ชุดนี้จริงๆแล้วเป็นชุดของกษัตริย์หรือเจ้าฟ้าของอาณาจักรหนึ่งที่อยู่ทางเหนือของประเทศไทยไปนะครับ มีอาณาจักรล้านนา
ล้านนา
เลยไปเป็นอาณาจักรของรัฐฉานหรือไทยใหญ่ ปัจจุบันนี้ก็อาณาจักรนี้ก็ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองไปตามยุคสมัยนะครับ ก็เมื่อประมาณ 30 กว่าปีที่แล้วนะครับ ผมก็เริ่มเก็บสะสมผ้าใหม่ๆ ก็มีอยู่วันหนึ่งคนที่เป็นร้านขายของเก่าอยู่ที่ชายแดนอำเภอแม่สายเขาโทรศัพท์มาว่า น้องป้อมน้องป้อมตอนนี้ได้เสื้อเจ้าฟ้ามาตัวหนึ่งที่น้องป้อมอยากได้นะเขาบอกราคามาทั้งหมด 20,000 บาท
โอ้โห
ครับคือสำหรับผมที่เรียนจบใหม่ๆแล้วผมก็ไม่ค่อยมีเงินมากขนาดนั้น แต่ด้วยใจที่อยากได้ผมก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวผมจะขอไปดูก่อนแล้วผมจะเอาเงินไปมัดจำครึ่งหนึ่งปรากฏว่าเจ้าของร้านเขาเปิดให้เราดูเนี่ยเปิดให้ดูแค่นี้เองแค่ชิ้นแค่นี้เอง คือเขาไม่ได้เปิดมากเขาบอกเปิดมากไม่ได้เดี๋ยวทหารทางฝั่งพม่าเห็นเขาจะเอาไปทำลาย
โอ้โห
ผมมัดจำไปเลย10,000ผมก็นั่งรถกลับไปอีกครึ่งวันไปถึงที่นี้ผมรวบรวมเงินจาก ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงทั้งหมดได้มาอีก10,000ผมก็นั่งรถไปแม่สายเลยเสร็จแล้วผมก็เอาเงิน10,000เนี่ยไปให้เขาบอกพี่ผมได้อีก10,000ละผมให้พี่ในเสื้ออยู่ไหนเขาบอก โอ้ยขอโทษด้วยน้องป้อมเมื่อเช้ามีเสียกรุงเทพอ่ะเขามาซื้อของเก่าอะไรของพี่เขามาเจอเสื้อตัวนี้เขาให้พี่เลย100,000 บาท
เอ้ย
2-3 ปีต่อมา พอสักเดือน2 เดือนผมจะฝันเป็นภาพลายผ้าที่ผมเห็นแค่นั้น
ที่เห็นอยู่แค่นั้นน่ะ
ครับ ผ่านมาทั้งหมด4 ปีมีเสียงโทรศัพท์มาจากแม่สาย พี่คนเดิมโทรศัพท์มาครับฮัลโหลฮัลโหลน้องป้อม สงสัยเสื้อตัวนี้จะเป็นของน้องป้อมให้มาเอา เขาพูดอย่างนี้ผมก็เลยนึกในใจถ้าเรียกแสนกว่าเนี่ย โอเคผมจะไปกู้แบงก์มาซื้อเลย
เอ้ย
ผมโมโหผมอยากได้
อยากได้มาก
ตกลงพี่ขายผมเท่าไหร่พี่ขายน้อง 20,000 เท่าเดิม
อ้าว
ขาย 20,000 เท่าเดิม
20,000เท่าเดิม
ผมไม่ถามแล้วผมก็ทีนี้ช่วงนั้นผมมีเงินละ ผมก็เบิกเงินมา 20,000 ถึงแม่สายผมก็ไม่พูดจาอะไรมาเอาเงินให้อ่ะพี่ 20,000 ในเสื้ออยู่ไหนเขาบอกอ๋อไม่ได้เก็บไว้ที่ร้านเก็บไว้ข้างร้าน
ทำไมไปเก็บไว้ข้างร้าน
<laughs> ผมก็นึกเนี่ย
ของราคาตั้งแพง
ผมก็เอ๊ะมันจะเป็นยังไงแกะนั่นของหนังสือพิมพ์มาพอเปิดปึ้งพอปล่อยมาปุ๊บเป็นเสื้อตัวนี้เลยครับ
ตัวเดิมเลย
ตัวเดิมเลยครับ
แน่ใจนะว่าไม่ได้ถูกก๊อปถูกหลอก
ไม่ถูกก็ผมเห็นโอ้ทั้งตัวตะลึงอะผมก็ห่อเสร็จผมก็ไปหาพี่นะ พี่ทำไม พี่มาขายผมในราคาเดิมอะนี่มัน 3-4 ปีมาแล้ว
อยากรู้สาเหตุ
เขาก็บอกว่าอาเสียที่ซื้อไปเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นเสื้อตัวนี้ลอยอยู่ในบ้าน เดินอยู่ในบ้านครับ
ลอย เดินอยู่ในบ้าน
ครับลอยไปลอยมาด้วยเขาก็เลยรีบเอามาคืน หลังจากนั้นมาประมาณ10 ปีผมเคยเปิดพิพิธภัณฑ์เป็นอาคารไทย นะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เอาเสื้อตัวนี้ไปโชว์ อยู่ตรงกลางของศาลาไทยแบบนี้นะครับโชว์เป็นจุดเด่นของพิพิธภัณฑ์ ตอนนี้พิพิธภัณฑ์นั้นปิดไปแล้วทีนี้ก็มีวันหนึ่งเด็กที่ทำความสะอาดทุกวันต้องมีพนักงานทำความสะอาดนะครับดูดฝุ่นอะไรเขาก็โทรศัพท์มาว่าคุณป้อมคุณป้อม เมื่อคืนคุณป้อมมาย้ายหุ่นหรือเปล่า ก็คือหุ่นตัวนี้นะครับแทนที่จะยืนอยู่ตรงกลางนี้นะหุ่นนี้ขยับมายืนอยู่ข้างๆผมก็เลยรีบขับรถไปที่พิพิธภัณฑ์เข้าไปถึงก็เห็นหุ่นนี้จากตรงนี้ก็มายืนอยู่ข้างๆนี้
เถิบออกไปหน่อยหนึ่ง
ครับเธอมายืนอยู่อย่างนี้ ผมก็เอ๊ะสงสัยขโมยมาจะขโมยหรือเปล่าแล้วขโมยไม่ได้เลยแต่ก็ดูทุกอย่างมันครบหมดเลยมันก็แปลกที่ไม่มีของหายแต่เวลาผมมองขึ้นไปข้างบนที่เป็นจั่วข้างบนเนี่ยปรากฏว่าฝนรั่ว เพราะนั้นเป็นหน้าฝนฝนก็หยดติ้ง ติ้งติ้งครับ ฝนหยดมาที่ตรงนี้
ฝนหยดมาตรงตำแหน่ง
ตรง ครับที่เป็นหน้าจั่ว
เดิมพอดีเลย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วชุดนี้ก็
เขามายืน
หลบไปเอง
ผมก็เลยบอกเด็กว่า
ไม่ใช่เอามีคนมาเลื่อนหรือเปล่าพ่อเดี๋ยวเปียก
ก็ไม่มีใครมานอกจากเด็กที่ทำความสะอาด
เด็กคนนี้
นี่ผมก็ไม่กล้าบอกเด็กผมก็เลยบอกว่า อ๋อเมื่อคืนนี้ฝนตกก็เลยมาเลื่อนเอง เพราะไม่กล้าบอกเพราะเด็กที่มาทำความสะอาดนี้ออกไปหลายคนแล้วครับ เพราะเวลามาทำความสะอาดก็จะบอกว่าไม่รู้มีใครเดินตามอะไรประมาณนี้ครับ
ชุดไหนที่บอกว่าเป็นชุดที่เรียกว่าชุดอยากกลับบ้าน
ชุดจะกลับบ้านก็คือจุดนี้ครับ
ชุดนี้ฮะ
จริงๆแล้วเป็นแค่ผ้าสิ้น นะครับ
ผ้าสิ้นผืนนี้ฮะ
เป็นผ้าสิ้นของเจ้านายในราชสำนัก ของเมืองน่าน
อ๋อ
ครับ
นี่อันนี้ของไทย
ของไทยของล้านนาครับ
ล้านนา
ล้านนาเขาจะถักทอด้วยวัสดุที่มีค่า อาทิเช่นอันนี้เป็นเรียกว่าไหมเงินครับเป็นเส้นเงินเป็นเส้นเงินนะครับ
เป็นไหมเงิน อายุ
อายุก็100 กว่าปีครับ
100 กว่าปีเหมือนกันนะฮะชุดนี้
ร้อยกว่าปีครับ
เอาละครับ อยากกลับบ้าน
ก็มีหนังสือแมกกาซีนจากต่างประเทศอ่ะเขาลูกผมเก็บผ้านะเขาก็มาไหนอยู่มีผ้าอะไรเอามาถ่ายหน่อยว่าผ้าทางเชียงใหม่เมืองไทยมีผ้านู่นนี่นี่ผมก็เอาชิ้นนี้โชว์เลยบอกนี่ไงผ้าเจ้านายเมืองฉันน่ะไม่ได้นุ่ง ธรรมดาเอาเส้นเงินเส้นทองนะมา ถักมาทอนะ
มาทอ
นี่เวลาถ่ายเสร็จผมไม่ได้ถ่ายผืนเดียวก็ถ่ายหลายๆผืนถ่ายเสร็จก็จะมีน้องๆเป็นนักศึกษาบ้างอะไรสมัยนู้นนะครับ ช่วยเก็บไปผืนใหม่มาถ่ายนู่นนี่เก็บไป เหตุการณ์ก็ผ่านไป หลายปีนะครับก็มีอยู่วันหนึ่งผมไป งานในจังหวัด
อืม
นะครับสมัยนู้นงานจังหวัดก็เขาจะเป็นงานเปิดห้างสรรพสินค้า ผมไปถึงผมก็เขาจะมีบันไดเลื่อนผมก็ขึ้นบันไดเลื่อนไป มี ท่านผู้ใหญ่คนหนึ่งของจังหวัดท่านเปิดงานเสร็จแล้วท่านก็ลงมาผมก็เชิญไปเสร็จแล้วพอเรียมองไปปรากฏว่า ท่านใส่ผ้าซิ่นแบบนี้เลย
แบบนี้เลย
แบบนี้เหมือนนี้เลยครับ
สีนี้เลย
ก็เหมือนอันนี้เลยนี่ผมขึ้นไปผมก็เอ๊ะ ทำไมเหมือนผมผมก็เลยสงสัยผมก็เลยวิ่งตามมาแล้วก็ผมก็ไปสะกิดบอกโทษนะครับท่าน ผ้าซิ่นผืนนี้ท่านได้จากที่ไหนมามันเหมือนของผมเลย
อืม
เหมือนมากเพราะผมจำได้ เพราะท่าน ก็บอกว่ามีร้านของเก่าที่สถานีรถไฟเชียงใหม่แล้วให้ยืมมา ผมก็น่าสงสัย อ๋อเลยครับร้านอะไรร้านอะไรผมก็จำชื่อไว้เป็นร้านขายผ้าโบราณที่มีชื่อเสียงของเชียงใหม่สมัยนู้นนะครับประมาณ
โอ
20-30 ปีแล้ว พอผมกลับไปบ้านผมก็รีบไปคุย ผ้าที่เอามาถ่ายปรากฏว่าผ้าทั้งกองเนี้ยไม่อยู่เลย
หายไป
หายจากตู้เพราะผมไม่ได้สนใจผมก็ซื้อใหม่เรื่อยๆใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็เด็กที่มาช่วยทำอะไรเนี่ยเขาก็หมดรุ่นเขาไปไหนไม่รู้แล้วมัน10 กว่าปีแล้วผ่านมานะครับ
อืม
เสร็จแล้วผมก็เลยเอ๊ะไงดีผมก็เลย เอาแมกกาซีนมีรูปอันนี้อยู่
อืม
แล้วผมก็ ไปแจ้งตำรวจมีหลักฐานแล้วผมก็เลยไปที่ร้านนี้เขาก็บอกว่า อ๋อของน้องเองเหรอ อย่างนี้มาหลังร้าน เขาก็เข้าไปหลังร้านพอเปิดไปหลังร้านก็จะมีหีบสังกะสีที่ใส่ผ้าอยู่ใบนึงเขาก็เปิดให้ดูเปิดปุ๊บปรากฏว่าผ้าของผม 10-20 กว่าผืนที่เป็นเงินเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่ถ่ายหนังสืออยู่ในนั้นหมดเลย
อยู่ในนั้นหมดเลย
ครับ ทั้งกองเลยครับ
มีคนขโมยมา ขโมยทั้งกองมาขายเขา
ทั้งกองเลยครับ
เออ
ผมก็ไม่รู้อ้าวนี่ผ้าผมหมดเลยเขาบอก ใช่มีเด็กเด็กอ่ะ เอามาขายทีละผืนสองผืนเขาก็อยากได้เขาซื้อไว้เขาไม่รู้มาจากไหนเขาหมดไปทั้งหมดเนี่ย ทั้งกองเนี่ย250,000สมัยนู้นนะครับ ผมบอกนี่ผ้าผมเนี่ยผมมีรูปมีอะไรเขาบอก
เออเรามีหลักฐาน
มีหลักฐานเนี่ยตำรวจก็ยืนแบบผมก็เอางี้น้องเอาคืนไปให้หมดเลย เพราะตกกลางคืนนะผ้าพวกนี้มาหาพี่ทุกวัน คนที่ใส่ผ้าเงี้ยมาหาแล้วก็บอกว่า จะกลับบ้าน
อยากกลับบ้าน
5-6 ปีต่อมานะครับก็มีอยู่ครั้งหนึ่งผมให้นางแบบเนี้ยใส่ผ้าเนี้ยไปมาแสดงหน้าพระที่นั่งที่กรุงเทพ
อ๋อ
พอตกคืนเราได้พักที่โรงแรม พอดึกๆพับ มีเสียงร้องโวยวาย ปรากฏว่าน้องคนที่ใส่อันเนี้ยร้องจากในห้องมา
อืม
เขาเห็นคนใส่ผ้าชิ้นนี้มายืน ค่อมเขาอยู่บนเตียง
อุ๊ยเหรอ
มีเดิน2 วันเขาบอกจะกลับเชียงใหม่แล้วไม่เดินแล้วครับเขาเห็นคนใส่
เออ
ผ้า
อืม
ตั้งแต่นั้นมาก็เลยไม่ได้ให้ใครใส่อีกก็เลยใส่หุ่นไว้ แล้วก็เอาไว้ในพิพิธภัณฑ์นะครับ
อืม
ไปแล้วก็อันนี้ก็เป็นในรอบ10 ปีก็เป็นครั้งแรกที่นำมาที่นี่
โอ้โหในรอบ10 ปีนะฮะแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่อยากจะถามคุณป้อมตรงนี้ก็คือว่า คุณป้อมไหว้ชุดพวกนี้บูชาชุดพวกนี้ด้วย
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ